ขอเจริญพรภารกิจวันนี้จบแล้ว ทุกที่ที่ปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศล จะเป็นบวชอุทิศถวายปฏิบัติธรรมถวายวันนี้ที่โรงเรียนมารดานุสรณ์จังหวัดตราด อาตมานำสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม ก็บอกกับทุกคนว่า เมื่อเราทานอาหารแล้วจะให้ผู้อื่นอิ่ม คงเป็นไปไม่ได้ ตามคำสอนพระพุทธเจ้าเมื่อผู้ใดทำผู้นั้นย่อมได้ แต่เราก็มองเห็นมิติบุญตามคำสอนพระพุทธองค์อย่างหนึ่งว่า เมื่อเราทานอาหารอิ่ม และผู้นั้นเห็นเราทานอาหารอิ่มเกิดความปลื้มใจปีติใจเห็นความอิ่มของเราเป็นความอิ่มใจของเขา ก็ย่อมเกิดเป็นความอิ่มที่เรียกว่าอิ่มใจ วันนี้เมื่อเราสร้างบุญอย่าปฏิเสธว่าเราคือผู้ได้รับบุญก่อน และเมื่อเราอุทิศถวายแด่พระเจ้าอยู่หัวมวลแห่งบุญย่อมจะสื่อถึงกันได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพระองค์ท่านก็เกิดความปลื้มใจเหมือนกับการส่งจดหมาย เมื่อพ่อรู้ว่า ลูกเป็นคนดีตามจดหมายที่ลูกเขียนบอกพ่อย่อมเกิดความปลื้มใจปีติใจแม้นจะไม่ได้ทานอาหารก็เกิดความอิ่มได้เหมือนกับที่เราเคยเป็นมาก่อน ดังนั้นเมื่อวันนี้จะทำบุญชนิดใดถวายพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าก็ขอให้ทราบว่าบุญเป็นของเราก่อนและเราก็ทราบดีว่าพระองค์ท่านทราบในบุญที่เราทำพระองค์ก็เกิดความปลื้มใจปีติใจมวลแห่งบุญเกิดขึ้นได้กับเราและพระองค์จงทำเถิดเพื่อความเจริญทั้งสองฝ่าย อนุโมทนา